บ้านหลังน้อยอีกหลังหนึ่งนะคะ ดูข้างในเหมือนจะมีแต่ของเก่าๆอะไรประมาณนั้นแหละ เก็บไว้ ดูรอบๆนะคะ พี่เกดมองเห็นว่านี่ ที่เขาไม่เก็บ ลูกอะไรนะ ลูกมะเขือเทศนะคะ ที่เขาไม่เก็บเขาจะเก็บไว้ให้นกอย่างนี้นะคะ เขาจะเอามาโยนโยนโยน โยนทิ้งไว้ให้นกให้กระรอกให้ สัตว์ป่ามากินนะคะ เข้าใจเขาแล้วนะคะ ในป่าลึกๆเข้าไปน่าจะมีเห็ดนะคะพี่เกดอยากเข้านะ อยากเข้าไปดูว่ามีเห็ดหรือเปล่า แต่ว่าเจ้าของบ้านบอก อย่าเข้าไปกลัวงูอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเนาะ โกหกเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เขาไม่อยากให้เราเข้าป่านะ เห็น อันนี้เป็น ลูกแอปเปิลเล็กๆเหมือนลูกอะไรบ้านเราอะ พุทรานะ พี่จิตว่ามันน่าจะอร่อยนะ เดี๋ยวลองเก็บกินดูสัก คำสิจะลองนะ โอ้ย อร่อย เปรี้ยว เปรี้ยวเหมือนลูกพุทราเลยอ่ะ กรอบด้วยจ้ะ ชื่นใจ อร่อย อร่อยเพื่อนๆ ยืนจุดนี้สิ ตะวันส่องมา อร่อยมากเลย กรอบ ดูข้างๆบ้านเนาะ ดูความเป็นอยู่ของคนในป่า คนที่อาศัยอยู่ในป่านะคะ ดูในป่าหน่อย น่าจะมีเห็ดนะ อยากเข้าไปถ้ามีเพื่อนจะเข้าไปเลยแหละนะ แต่ไม่มีเพื่อนนะสิ อย่างนี้ มาดูข้างหลัง หลังโรงรถเขาเนี่ย เขามีแอร์ด้วย อร่อย ไหนเดินเข้าไปอีกนิดหนึ่งซิในป่าน่ะ อากาศดีมากเลยเพื่อน เจอเห็ด เจอเห็ดจริงๆอ่ะ ไม่รู้มันเห็ดอะไรเนี่ย นี่ โอ้โห เต็มไปหมดเลย ใช่เห็ดปวกไหมนะ <laughs> ใช่เห็ดปวกหรือเปล่านะ <laughs> เนี่ย เห็ดเต็มเลยอ่ะ เป็นกลุ่มใหญ่เลยอ่ะ ฝรั่งไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเนาะ เขาคงกินไม่ได้ เขาก็เลยไม่เก็บเนาะ เราเดินชม โอ้ เห็ดอีก เห็ดแล้ว เห็ดอีกแล้ว ขนาดใกล้บ้านยังมีเห็ดขนาดนี้ ข้างในจะเหลือเหรอเนี่ย ทำไมไม่ให้เราเข้าวะ ทำไมไม่ให้เราเข้าป่าวะเนี่ย นี่ เห็ดอะไรอ่ะ เพื่อนจ๋า อยากเข้าป่าเก็บเห็ดน่ะ ใครว่างมาหาพี่เกดด่วน เข้าป่าเก็บเห็ดกัน ออกทางนี้ โอ้สองคน เดินไปนู่นแล้ว คนที่นี่ถ้าเจอกันนะ เขาก็ จะเดินเอาธรรมชาติคุยกันอย่างนี้แหละค่ะ เนี่ย วันนี้มาคันนี้นะจ๊ะ วันนี้มาคันฮาเล่คู่ใจนะจ๊ะ อ๋อ What swamp เขาบอกว่าเขาเห็นเห็ด มาดูเห็ดเขาว่านะ เดี๋ยวไปดูสิเห็ดอะไร อ๋อ Svampkyckling เหรอ Kyckling นี่เห็ด Vi kan äta เหรอ อ๋อเขาบอกว่ากินได้เนี่ย เขาบอกว่ากินได้ เดี๋ยวไปดูนี่อีกนี่อีก นี่ นี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ นี่ เห็ดอะไร
Stolt fjällskivling heter den.
นี่ สามารถกินนะคะ กินได้นะคะ เขาบอกกินได้เขาพามาดูเนี่ยข้างๆบ้าน You can eat เหรอ พี่น้องสองสีอ่ะ คุยกันไปกันละ เรียกเรามาดูเห็ด <laughs> เก็บเห็ดกันจ้า
Ta en tugga.
<laughs> เห็ดใหญ่มากเลย เห็ดนี้เขาบอกกินได้ลุงหนวดก็เลยเก็บ นี่หนึ่งเห็ด
Stolt fjällskivling.
อ๋อ
Ja.
And here also อีกดอกหนึ่ง
Ser man svamp, de kommer på samma ställe år, år efter år.
Ja.
Det är svårt att hitta något nytt ställe tycker jag.
อันนี้ฝรั่งเขากินเขาบอกว่า มาอร่อยเอาไป
Hälsorna härna.
Ja, kantareller med tycker jag.
ย่างเขาว่างั้น นะ
Ja.
โอเค เนี่ยอินเต้เหรอ
Jag kan ta den här biten.
โอเค
Ja.
แต่อันนี้
Nu är det steka biffläck.
เขา ว่ามันกินไม่ได้นะจริงๆแล้วเราว่ากินได้นะเนี่ย แต่เขาว่ากินไม่ได้เราก็ไม่เก็บนะ
Det går inte, men det går inte mycket om nätterna.